เมื่อวัตถุระเบิดในกล่องนั้น ระเบิดขึ้นในหลุม หลังมูลดินที่เสริมอย่างแน่นหนา ด้วยกระสอบบรรจุทรายนั้น เสียงระเบิดดังกึกก้องไปทั้งค่ายพญางำเมือง และบริเวณใกล้เคียง แรงระเบิด ทำให้มูลดินบางส่วน และกระสอบทรายบางลูก ถึงกับทลายลง ทุกคนรู้สึกเหมือนกับว่า ผืนดิน ถูกจับเขย่าไปมาชั่วขณะหนึ่ง ด้วยแรงอันมหาศาล ถ้ามันระเบิดขึ้นที่โรงแรม ไม่เฉพาะแต่โรงแรมเท่านั้น อาคารใกล้เคียงก็คงจะชิบหายไปด้วยอีกหลายหลัง จ่านายสิบตำรวจประสงค์ พึมพำออกมาดังๆ และคนคงจะตายหลายสิบ หรือหลายร้อย ใครอีกคนหนึ่ง แสดงความเห็นขึ้น แล้วต่อไปนี้เราจะทำยังไง พลศักดิ์ ไม่ได้ถามใครโดยเฉพาะ ความรู้สึกที่ว่า กับระเบิดอันนั้นส่งมาเพื่อทำลายชีวิตของเขา ทำความหวั่นไหวทางอารมณ์ให้เขาอย่างแรงและหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราก็ไปที่โรงพักพะเยา เพื่อแจ้งความ ว่ามีผู้พยายามจะฆ่าคุณ โดยส่งไอ้ระเบิดกล่องนี้มาให้คุณ นายร้อยตำรวจเอกยอแสงตอบ ตาของเขา ยังจับอยู่ที่มูลดิน และกระสอบทราย ทุกคนหันกลับมาสนใจกับกระดาษห่อของขวัญ ริบบิ้น และกระดาษที่มีชื่อของพลศักดิ์ ตลอดจนเอกสารแสดงการส่งทางไปรษณีย์จากต้นทาง ที่ถูกบรรจงแกะออกจากกล่องระเบิด ก่อนที่เจ้าหน้าที่ของค่ายพญางำเมือง จะทำลายวัตถุระเบิดนั้น คงจะต้องใช้เวลาไม่น้อยในการสืบสวนหาตัวไอ้คนที่ส่งมา ยอแสงพูด ขณะที่ลุกขึ้นจากที่กำบัง และเดินตามคนอื่นๆเข้าไปยังหลุม ที่ใช้เป็นที่ทำลายวัตถุระเบิด อาจจะอีกนานกว่าจะรู้ว่ามาจากไหน หรือใครเป็นคนส่ง และไม่ใช่หน้าที่ของเราด้วย งานเฉพาะหน้าของเราตอนนี้คือหาตัวคนที่ฆ่าจ่ากำจรให้พบ เมื่อไปถึงปากหลุมนั้น ตำรวจตระเวนชายแดนและกองปราบปรามทุกคน ยืนนิ่ง มองดูซากของความพินาศ อันเกิดจากวัตถุระเบิด พลศักดิ์กลืนน้ำลาย เมื่อคิดว่า หากเขาหรือใครผลีผลามเปิดกล่องนั้นขึ้นที่โรงแรม ตัวเขาหรือคนผู้นั้น รวมทั้งผู้อื่น ที่อยู่ในรัศมีการทำลายของวัตถุระเบิด จะประสบเคราะห์กรรมอย่างไร และเพียงใด หมวดโชคดีเป็นบ้าเลย เสียงใครคนหนึ่งกระซิบ พลศักดิ์ ยกมือขึ้นคลำพระเครื่อง ที่ห้อยอยู่กับสร้อยที่คอของเขาอย่างเลื่อนลอย พระพุทธรูปองค์นั้น มิใช่หลวงพ่อวัดไร่ขิง หากเป็นพระรอด องค์ที่หัวหน้าตำรวจอำเภอวังเหนือให้เขามา ตอบแทนที่เขาให้หลวงพ่อวัดไร่ขิงแก่นายตำรวจผู้มีอาวุโสสูงกว่าผู้นั้น นายร้อยตำรวจเอกยอแสง มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ในชุดสืบสวนที่เขาเป็นหัวหน้าอยู่ ร่วมกับตำรวจตระเวนชายแดนค่ายพญางำเมือง เพื่อตรวจสอบ และเก็บหลักฐานร่องรอยจากการระเบิด หมายสำหรับมอบให้พนักงานสอบสวน และก็ออกเดินทางจากค่ายตำรวจตระเวนชายแดนนั้น ไปยังสถานีตำรวจอำเภอเมืองพะเยา ระหว่างทาง พลศักดิ์เงียบขรึม เขามั่นใจแล้ว ว่าเขา กำลังตกเป็นเป้าของการมุ่งหลายหมายขวัญ ที่กระทำอย่างต่อเนื่อง โดยใครก็ตาม ที่มีความสามารถ ทั้งในการวางแผนและกำลังเงิน นายร้อยตำรวจตรีหนุ่มเชื่อด้วยว่าการใส่หลายป้ายสีเขา เพื่อให้เขาตกเป็นผู้ต้องหา ว่าขาเฮโรอีน เป็นส่วนหนึ่งของแผนนั้น และเมื่อไม่สำเร็จ ทั้งในการให้หลายเขา และทำลายชีวิตเขาด้วยวัตถุระเบิด ก็จะต้องคาดหมาย ว่าผู้ประสงค์หลายต่อเขา จะต้องพยายามต่อไปอีก พลศักดิ์ ทบทวนบทบาทในการปฏิบัติหน้าที่ของตน แล้วสรุปเงียบๆคดีฆาตกรรมจ่านายสิบตำรวจกำจรนั่นเอง จะต้องเป็นต้นเหตุของความพยายามที่จะสังหารเขา คดีอื่นๆที่เขาเคยสืบสวน หรือเกี่ยวข้องด้วยนั้น เสร็จสิ้นและผ่านไปแล้ว หรือมิฉะนั้นก็ไม่สลักสำคัญพอที่จะทำความเดือดร้อนให้แก่ผู้ใด ถึงกับจะต้องคิดยุติเขาอย่างถาวร และเด็ดขาดเช่นนั้น และเมื่อพิจารณาว่า ความพยายามที่จะใส่ไขเขา มีตำรวจด้วยกันเอง ร่วมรู้เห็น หรือวางแผนด้วย และความพยายามที่จะสังหารเขาด้วยวัตถุระเบิด ก็จะต้องมีผู้ที่มีความรู้เรื่องการทำลายด้วยระเบิด และมีทุนรอนพอที่จะซื้อหาสิ่งอุปกรณ์มาประกอบกันเข้าเป็นกล่องของขวัญกล่องนั้นด้วยแล้ว พลศักดิ์ก็ยิ่งแน่ใจ ว่าฆาตกรรมที่คนหลายกระทำแก่จ่านายสิบตำรวจกำจรนั้น มิใช่เนื่องมาจากคดีอาชญากรรมเล็กๆธรรมดาเสียแล้ว จ่านายสิบตำรวจกำจร อาจจะทำความโกรธแค้นชิงชัง หรือเป็นปัญหาใหญ่ สำหรับใครคนหนึ่ง จึงถูกสังหาร และใครผู้นั้น คงไม่ต้องการที่จะให้การสืบสวน ดำเนินต่อไป จนอาจจะสาวไปถึงตัวมันผู้นั้นได้ และเขา กำลังจะกลายเป็นกุญแจดอกสำคัญ ที่จะคลี่คลายความลึกลับ ที่มีผู้ประสงค์จะปกปิดเอาไว้ บุคคลผู้นั้นจึงจำเป็นต้องตัดปัญหาด้วยการพิฆาตตัวเขาเสียเลย เช่นนั้นใช่หรือไม่ ถ้าหากทำได้ พลศักดิ์ ก็อยากจะหยุดการสืบสวนคดีฆาตกรรมจ่านายสิบตำรวจกำจร เป็นการชั่วคราว แล้วหันไปสืบสวนหาตัวผู้ที่พยายามจะสังหารเขา นายตำรวจหนุ่มเชื่อว่าการสืบสวน คงจะเริ่มได้โดยไม่ยากนัก เขาจะเริ่มที่นายร้อยตำรวจเอกจำเบศ ผู้กล่าวหาเขา ว่ามียาเสพติดหลายแรงไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย นายตำรวจผู้นั้นมีพิรุธชัดเจน เพราะตั้งอกตั้งใจ ที่จะป้ายความผิดให้เขา ทั้งๆเป็นที่เห็นได้ชัดว่า ขาดทั้งพยานและหลักฐาน นอกจากกระเป๋าสำหรับใส่เอกสารใบนั้นเพียงใบเดียว และยิ่งจำเบศ ผลีผลามยอมให้ประกันและปล่อยตัวเขาให้เป็นอิสระเช่นนั้น พิรุธของนายตำรวจผู้นั้น ก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้น พลศักดิ์เชื่อว่า ด้วยแรงบีบ และอุบายหลอกล่อเพียงเล็กน้อย หรือแม้แต่ด้วยการขู่ จำเบศ ก็อาจจะยอมคายความลับออกมาให้เขารู้ ว่าใครอยู่เบื้องหลังประกาศสิทธิ์อัปยศนั้น สำหรับกล่องของขวัญที่บุดบิด จะทำลายร่างของเขาให้กลายเป็นจุนไปนั้น หลังจากการตรวจค้นในหลุม อันเป็นที่ทำลายวัตถุระเบิด ที่ค่ายพญางำเมือง ปรากฏว่า เจ้าหน้าที่ผู้ตรวจค้น ได้พบ และเก็บเศษโลหะสายไฟขนาดเล็กไว้เป็นจำนวนหนึ่ง ซึ่งพลศักดิ์รู้สึกว่าเป็นหลักฐานที่ไม่มากนัก และอาจจะมีประโยชน์น้อย สำหรับที่จะสืบสาวหาตัวผู้ประกอบ และส่งกล่องนั้นมาให้เขา แต่นั่น ก็เป็นความท้าทาย ที่ทำให้พลศักดิ์รู้สึกกระตือรือร้น อยากจะสืบสวนด้วยตนเองอยู่นั่นเอง ในการศึกษาที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานนั้น อาจารย์วิชาพิสูจน์หลักฐาน พร่ำเตือนเขาและเพื่อนร่วมชั้น ว่ามิให้มองข้ามร่องรอยหลักฐาน ไม่ว่าจะเป็นอะไร ขนาดใหญ่น้อยเพียงใด จนกว่าจะแน่ใจว่าของชิ้นนั้นไม่เกี่ยวกับคดี แต่แล้ว พลศักดิ์ ก็ต้องระงับความต้องการนั้นเอาไว้ อย่างน้อยก็ชั่วขณะหนึ่ง งานเฉพาะหน้าของเขาคือการสืบสวน หาตัวผู้สังหารจ่านายสิบตำรวจกำจร บัดนี้เขามีชุดสืบสวนทั้งชุด ซึ่งมีนายร้อยตำรวจเอกยอแสงเป็นหัวหน้า มาร่วม และช่วยกันทำงานชิ้นสำคัญชิ้นนั้น และเขาเป็นอิสระ สามารถที่จะเคลื่อนไหว ติดตามร่องรอยพยานหลักฐานต่อไปได้อีก โดยไม่มีการขัดขวาง เขาควรจะลืมเรื่องนายร้อยตำรวจเอกจำเบต และกล่องของขวัญมรณะนั้นไว้ชั่วคราว และตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมายต่อไป และใครจะไปรู้ หากการสืบสวนคดีฆาตกรรมจ่านายสิบตำรวจกำจร คือต้นเหตุ ที่ทำให้มีผู้ที่ต้องการเอาชีวิตเขา และหากเขายังทำงานสืบสวนคดีนั้นต่อไปอีก บางที ธุรชนผู้นั้นหรือคณะนั้น อาจจะดำเนินการอย่างอื่นต่อไปอีก เพื่อยับยั้งหรือสังหารเขา และถ้าเป็นเช่นนั้น มันและเขา อาจจะได้เผชิญหน้ากัน โดยที่เขา ไม่จำเป็น จะต้องหันไปสืบสวน นายร้อยตำรวจเอกจำเบต หรือกล่องมรณะกล่องนั้นเลยก็ได้ เมื่อคิดได้เช่นนั้น พลศักดิ์ก็สามารถยุติความกังวล และพะวง เรื่องนายร้อยตำรวจเอกจำเบต และกล่องของขวัญลงได้ แต่ในเวลาเดียวกัน นายร้อยตำรวจตรีหนุ่มเลือดสามพราน ก็ไม่ลืมที่จะเตือนตัวเองว่า เขายังเป็นเป้าของการพยายามสังหาร ของคนนิรนามผู้นั้นหรือกลุ่มนั้น และจะต้องใช้ความระมัดระวังอย่างยิ่งยวด ที่จะไม่เปิดโอกาสให้มันต่อไปอีก ทั้งที่รู้อยู่แล้ว ว่าวันหนึ่ง จะต้องได้รับข่าวดีข่าวนั้น แต่พอข่าวมาถึงเข้าจริงๆทองกร ก็แทบจะระงับความยินดีไหวไม่อยู่ ผู้กระซิบแจ้งข่าวนั้นให้หล่อนทราบ เป็นภรรยาสาวสวย ของนายพลตำรวจตรี ผู้ช่วยผู้บัญชาการหนุ่มผู้หนึ่ง ซึ่งมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกัน ในนามไฮโซไซเอตตี้ ชื่อของหล่อนปรากฏอยู่บ่อยๆ ในหน้า และคอลัมน์ซุบซิบสรรเสริญ และนินทาของหนังสือพิมพ์รายวัน รายคาบหลายฉบับ ในงานการกุศลต่างๆที่ทองกรได้รับอุปโลกให้เป็นประธาน ภรรยาสาวของนายพลตำรวจตรีผู้นั้น มักจะเป็นเลขานุการนอกตำแหน่ง และคอยแนะนำให้ภรรยาอธิบดีกรมตำรวจ รู้จักกับแขกเหรื่อ หรือผู้ที่มีจิตกุศลสนับสนุนงาน หลายครั้ง ภรรยานายพลตำรวจตรีผู้นั้น นำเงินสดมาสมทบกับกองทุนการกุศล ทองกรไม่รู้และไม่ใส่ใจที่จะรู้ ว่าเงินสดจำนวนนั้นๆเป็นของหล่อนเอง หรือมีผู้บริจาคผ่านหล่อนมา หล่อนสนใจจะรู้อย่างเดียวว่ายอดเงินเป็นจำนวนมากเพียงใด ยอดเงินยิ่งสูงเท่าใด ชื่อเสียงของคุณหญิงทองกร ก็ยิ่งหอมหวนทวนลม และโด่งดังมากขึ้นเท่านั้น คุณหญิงขา ภรรยาสาวผู้ช่วยผู้บัญชาการหนุ่ม กระซิบบอกหล่อนมาทางโทรศัพท์ เสียงของหล่อน ส่อความตื่นเต้น และทำให้ผู้ฟังอยากรู้ขึ้นมาทันที คุณหญิงต้องสัญญาก่อนนะคะว่าคุณหญิงจะยังเปิดเผยเรื่องนี้ให้ใครรู้ไม่ได้ เพราะยังเป็นเรื่องลับสุดยอดจริงๆ ถ้ารู้ถึงคนอื่นแล้วก็ เมียวเสียคนแน่เลย คุณหญิงต้องให้สัญญากับเมียวนะคะ น้องเมียว ทองกรเรียกชื่อเล่นของหล่อน เสียงอ่อนหวาน พี่เคยทำอย่างนั้นมาก่อนหรือเปล่า น้องก็รู้ไม่ใช่หรือว่าพี่รักษาความลับของน้องๆทุกคน เอาเถอะพี่ให้สัญญา เรื่องอะไรล่ะ เมียวเพิ่งไปรู้มาเมื่อกี้นี่เอง เสียงนั้น ยิ่งเบาลงไปอีก จนทำให้ทองกร เริ่มหงุดหงิด และประโยคต่อไปนั้น ชัดพอที่จะทำให้ภรรยาอธิบดีกรมตำรวจ หูผึง และใจเต้นแรงขึ้นมาทันที ว่าเดือนพฤษภาคมนี้จะมีข่าวดีสำหรับคุณหญิง เป็นข่าวที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ทองกรกำหูโทรศัพท์แน่น รู้สึกว่าหูอื้อและตาลาย เพราะความตื่นเต้น และยินดีที่สุดจะระงับได้ หล่อนค่อยๆย่อตัวลง เพราะสิ้นแรงที่จะยืน และเมื่อรู้ตัว ว่ากำลังนั่งลงตรงที่ไม่มีเก้าอี้รองรับ หล่อน ก็กระเถิบถอยไปจนถึง และนั่งลงบนเก้าอี้ตัวที่อยู่ใกล้ที่สุด น้องเมียว น้องเมียวหมายความว่า ภรรยานายพลตำรวจเอก ไม่สามารถที่จะจบประโยคที่ตั้งใจไว้ได้ อีกฝ่ายหนึ่ง สนองเสียงอ่อนหวานว่า เจ้าค่ะคุณหญิงขา คุณหญิงอย่าถามนะคะว่ารู้มาจากไหน เป็นความลับสุดยอด แต่เมียวขอรับรองว่าเป็นความจริง 100% เมียวขออนุญาตเป็นคนแรกที่แสดงความยินดีกับคุณหญิงนะคะ ขอให้คุณหญิง ทองกร ไม่ได้ยินต่อไปอีกว่า ภรรยานายพลตำรวจตรีหนุ่มผู้นั้น อวยชัยให้พรหล่อนว่ายังไง หล่อนรู้แต่ว่า ร่างของหล่อน กำลังชา และลอยอยู่ท่ามกลางความปิติปราโมทย์ที่ยิ่งใหญ่ไพศาลที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิต ความปิติปราโมทย์ที่เกิดขึ้น เพราะได้รู้ในที่สุด ว่านอกจากกองเงินกองทองของครอบครัว ที่หล่อนฉายสร้างความสุขสำราญให้แก่ตัวเอง สามี และบุตร นอกจากตำแหน่งอธิบดีกรมตำรวจ ที่ทำให้สามีของหล่อน เป็นบุคคลผู้ทรงอิทธิพลที่สุดผู้หนึ่งในเมืองไทยแล้ว บัดนี้ หล่อน กำลังจะได้รับเกียรติ กำลังจะได้รับพระราชทานตราจุลจอมเกล้า ซึ่งจะทำให้หล่อน กลายเป็นคุณหญิงจริงๆ ทัดเทียม สามารถเคียงบ่าเคียงไหล เชิดหน้า และสบตาคุณหญิงอื่นๆในสังคมชั้นสูงของประเทศได้ ทองกร หลับตาเห็นตัวเองในเครื่องแต่งกายชุดไทย บรมพิมานสีสดทั่วตัว แวววาวระยิบระยับ ไปด้วยประกายของอัญมณี ที่มีค่า อันเป็นเครื่องประดับราคาแพงลิบลิ่ว กำลังก้าวขาไปหาที่ประทับ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เพื่อรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ อันมีศักดิ์สูงส่ง และเป็นที่ปรารถนาของสตรีทั้งประเทศ หล่อนยังไม่แน่ใจ ว่าชุดไทยบรมพิมาน เป็นเครื่องแต่งกายที่ถูกต้องเหมาะสม สำหรับโอกาสอันสำคัญนั้นหรือไม่ และยังคิดไม่ตกด้วย ว่าควรจะฉายสีอะไร แต่ทองกรรู้แล้วว่า อย่างไรเสีย หล่อน ก็จะต้องให้ช่างตัดเย็บชุดนั้นให้ใหม่อีกชุดหนึ่งอย่างแน่นอน เพราะคุณหญิงของอธิบดีกรมตำรวจ จะต้องใช้มันในหลายโอกาส ทั้งในและนอกประเทศ ทองกรวาดแผนทันที ว่าในวันฉัตรมงคลวันนั้น หล่อนจะต้องประดับกาย ด้วยเครื่องเพชร ชุดที่มีราคาแพงที่สุดที่หล่อนมีอยู่ และถ้าหากเครื่องเพชรชุดนั้นยังไม่ถูกใจ ก็ถึงเวลาแล้ว ที่หล่อนจะต้องเสริมมันด้วยชิ้นอื่นๆ หล่อนนึกถึงจารุมณี หลานจำหน่ายเพชรเจ้าจำนำ ที่ศูนย์การค้าใหญ่ ในย่านหลังวังบูรพา นึกถึงราคาอัญมณีที่จำหน่ายในร้านนั้น เพชรจารุมณีนั้น ราคาแพง ไม่แพ้ร้านอื่นๆในเมืองไทย แต่หล่อนพอใจคุณภาพที่เชื่อถือวางใจได้ ของเครื่องประดับทุกชิ้นที่ซื้อมาจากที่นั่น ทองกรรู้ว่าหล่อน จะต้องกลับไปที่จารุมณีอีกโดยเร็ว ภรรยาอธิบดีกรมตำรวจ คงจะฝันทั้งตื่นต่อไปอีก ถ้าไม่ถูกปลุก ด้วยเสียงแหลมในหูโทรศัพท์ และระลึกได้ ว่าภรรยาสาวของนายพลตำรวจตรี ยังอยู่ที่ปลายสายโทรศัพท์อีกข้างหนึ่ง ทองกร ได้ยินเสียงนั้นลุกลานว่า คุณหญิงขาคุณหญิงขา ได้ยินหรือเปล่าขา ฮัลโหลฮัลโหล เอ๊ะ สงสัยโทรศัพท์จะเสียแล้วสินี่ แม่บ้าชะมัดเลย ได้ยินแล้วค่ะน้องเมียว หล่อนบอก พลางสะกดอารมณ์ไว้ไม่ให้ฟุ้งซ่านต่อไปอีก คุณหญิงขา เมียวให้เขาติดต่อกับสำนักพระราชวัง ขอรายละเอียดขั้นตอนของสิ่งที่คุณหญิงจะต้องมี และต้องปฏิบัติในวันรับพระราชทานตรา และจะเขียนเป็นข้อๆเอามาให้คุณหญิง เพื่อคุณหญิงจะได้รับทราบนะคะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรที่เมียวหรือคุณบาดาล หล่อนหมายถึงนายพลตำรวจตรี สามีหนุ่มของหล่อน จะรับใช้ได้ คุณหญิงไม่ต้องเกรงใจนะคะ บอกให้เมียวรู้ เมียวพร้อมและเต็มใจที่จะรับใช้ค่ะ อ้อคุณหญิงขาคุณหญิงขา ทองกรขานรับ และเริ่มรู้สึกรำคาญ อยากจะวางหูโทรศัพท์ หล่อนต้องการเวลาที่จะฝัน และวางแผนตัวเองต่อไปอีก เมียว มีเครื่องเพชรของตระกูลอยู่ชุดหนึ่งค่ะ เป็นของเก่าตั้งแต่ครั้งเจ้าคุณทวดของคุณบาดาลเขา เมียวทราบนะคะว่าคุณหญิงมีอยู่แล้ว และ คงจะแยะด้วย แต่ชุดนี้เป็นของโบราณค่ะ ถ้าแต่งกับชุดไทยจะเหมาะและงามมาก ถ้าคุณหญิงจะใช้ของคุณหญิงเองก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าคุณหญิงไม่คิดจะใช้ของตัวเอง เมียวขอจองหมายก่อน คุณหญิงต้องใช้ของเมียวนะคะ ไมตรีจิตนั้น ยากที่ทองกรจะปฏิเสธได้ และภรรยาอธิบดีกรมตำรวจ ก็อยากจะเห็น และชมเครื่องเพชรโบราณของตระกูลชุดนั้นขึ้นมาทันที ทองกรรับปาก และนัดหมาย ที่จะให้ภรรยาของนายพลตำรวจตรีผู้นั้น นำเครื่องเพชรโบราณของตระกูลชุดนั้น มาให้ดู ก่อนที่จะตัดสินใจ งานเฉพาะหน้าชิ้นต่อไปที่ทองกรต้องทำคือ วางแผนการจัดการต้อนรับ ผู้ที่จะมาแสดงความยินดี ที่หล่อนได้รับเกียรติอันสำคัญและสูงส่งนั้น ทองกรรู้ว่า จะต้องมีจำนวนมาก และตามกันมามากหมู่หลายคณะ การจัดงานนั้นเป็นหน้าที่ของผู้อื่น แต่จะต้องใช้เงินของหล่อนอย่างแน่นอน และเงินที่จะใช้ต้องเป็นปริมาณมาก ทองกร หยิบสมุดบัญชีแสดงการรับ และจ่ายเงินส่วนตัวออกมาจากตู้นิรภัย แล้วเริ่มศึกษา จำนวนเงินที่อยู่ในสมุดเล่มนั้น มีได้แสดงรายรับรายจ่ายเงินในธนาคารใดๆ ที่หล่อนเป็นเจ้าของบัญชีอยู่ทั้งนั้น เพราะมันเป็นเงินพิเศษลับเฉพาะ ที่ได้มาจากการจัดหาของนายพันตำรวจตรีสม สกุลเกียรติกำใจ นายตำรวจแห่งสำนักงานอธิบดีกรมตำรวจ ที่นายพลตำรวจเอกประพฤติ มอบหมายให้ประจำตัวภรรยาของตน ทองกรแน่ใจมานานแล้ว ว่าทุกครั้งที่นำเงินมาให้ นายพันตำรวจตรีหนุ่มคนสนิทของหล่อน อยากยอกเงินที่เขาเก็บมาจากแหล่งต่างๆ เอาไว้ส่วนหนึ่งเป็นส่วนตัวของตัวเอง หล่อนคาดว่า จำนวนเงินที่สมยักยอกไว้ทุกคราวนั้นคงไม่น้อย หล่อนไม่ต้องสืบสวน แต่รู้ โดยดูเอาจากการฉายสอยของนายพันตำรวจตรีหนุ่ม สม ใช้ของส่วนตัวราคาแพงทุกชิ้น เขาเพิ่งจะเปลี่ยนรถยนต์นั่งยี่ห้อ BMW จากรุ่น 318i เป็นรุ่น 521 และเปลี่ยนนาฬิกาสวิตแท้เรือนทองคำที่ข้อมือ เป็นเรือนทองขาว ทองกรหลูด้วยจากนายตำรวจหนุ่มรุ่นราวคราวเดียวกับสม ว่าเขา กำลังติดพันไม้สาวสังคมระดับเศรษฐินีชื่อดังคนหนึ่งอยู่ และเพราะฉะนั้นจึงต้องทุ่มเททรัพย์สิน เพื่อแข่งกับหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่อื่นๆ ในการชิงตัวหัวใจไม้สาวผู้นั้น ตามปกติ ภรรยาอธิบดีกรมตำรวจ ถือว่า เงินที่โสมยักยอกไปนั้นเป็นค่าป่วยการอันชอบธรรม หรือทิป หล่อนไม่สนใจด้วย ว่าโสมจะไปติดพัน หรือตกล่องปลองฉินกับใคร ที่ไหน แต่ที่ทำให้หล่อนเริ่มรู้สึกสงสัยและไม่พอใจ คือจำนวนเงินที่โสม นำมาส่งให้หล่อนแต่ละเดือนแต่ละเดือนนั้น น้อยลงอย่างเห็นได้ชัด โสมอธิบาย การขาดหายของรายได้เถื่อนของหล่อน ว่าเป็นผลของการกวาดล้างปราบปรามซ่องโสเภณี และบ่อนการพนันของตำรวจหลายหน่วย ตามนโยบายของอธิบดีกรมตำรวจ แต่เมื่อสอบถามผู้อื่น และรู้ว่าการกวาดล้างปราบปราม ไม่ได้กระทำอย่างเข้มงวด ดังที่โสมอ้าง ทองกรก็ยิ่งหงุดหงิดมากขึ้น และเมื่อตระหนักว่า ในไม่ช้า หล่อนจะต้องมีรายจ่ายเพิ่มมากขึ้น ทองกรจึงถามตัวเองว่า ถึงเวลาหรือยัง ที่หล่อนจะจับเข่าพูดเรื่องนี้กับนายตำรวจคนสนิทของหล่อนเสียที จบตอนที่ 74 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ